จะลงไปเลยใช่ไหม
ครับอืม สิบห้าองค์ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงใช่ปะเจ็ดโมง
อืม
มีเวลาชั่วโมง
อืม
ก่อนรถออก จะลงไปก่อนแล้วขึ้นมาไหม
ขึ้นมาอีกเหรอ
อ้าวกินเสร็จเผื่อปวดขี้ปวดเยี่ยว ก็กินเสร็จขึ้นมาอย่างมากก็เจ็ด เจ็ดครึ่งเขานัดแปดโมงนี่ สมมติถ้ามันมีกินนะ แล้วแต่มึง ไม่มีความคิดเห็น
ฝาผนังอะไรเนี่ย ลิฟต์ อืมตัวเอง จำรถไทย เอ๊ะเดี๋ยวเดินลงไป แล้วรถไฟเยอะจัง ไป สิบโมงแล้ว อาจจะยัง
จะจะเอาที่ไหนมายังวะ มันเจ็ดโมงแล้ว
หกโมงห้าสิบเก้า ออกมีรถออก นี่ไงที่สนามบิน มาแล้วค่ะไปหาข้าวกินบ้างกระเป๋าก่อน ปังหนึ่งชี
ดูสิมีอะไรที่กู
ข้าวข้าวที่สิ่งที่เคยกิน แต่ว่าก็เป็นข้าว ข้าว
อืม แน่นอนเลยสองอย่างนี้
ข้าว ไปอะไร ดูก่อนดูก่อน
อ่ะ
อันนี้ อันนี้ข้าวต้ม
เดินตามตูดแม่ไป แม่เป็ดจะป้อนอาหารให้ลูกเป็ด
ใช่ที่สุด อันนี้
ซาลาเปาเหรอ
อืม
ตามตูดไปอย่าให้หลง
อ่ะ ไม่ได้ รูปตัวละแฮมนะ
นี่คือ อาหารเช้าโรงแรม ทรานสิต บรรยากาศ
ผู้หญิงคนนั้นที่ปิ้งขนมปังคนแรกอะปิ้งขนมปังติดแล้วมันก็ไม่ออกมาออกมา ไส้กรอกสีขาวอร่อย
มาม่าอร่อย ถ้ามึงจะไปหยิบตอนนี้นะ ไปหยิบมันมาให้กูหน่อยไป
มันมันสีม่วงนะ
กูเห็นมีมันเปลือกสีม่วงข้างในไม่รู้สีอะไร
เนี่ยมันม่วงนะ สีสีส้ม
เออ
ออเรนจ์ เอามันเหรอเอากี่ชิ้น
มันอร่อยไหมล่ะ
อร่อยเป็นมันหวาน
ถ้ากูกินไม่หมดมึงเอากินกินได้ไหมล่ะ
อ่ะแนะนำไส้กรอกนี้อร่อย ไม่
เอาให้อ่า
ไม่เหมือนไส้กรอกอันนี้หรอกจริงๆ เนี่ยแบ่งลูกกินคนละอัน บางคนลูกกินข้าวเปลือก
ไส้กรอกกินได้นะลูก ไส้กรอกอย่างนี้ดูไม่น่ากินเหมือนไส้กรอกแดงๆที่ไทย
อร่อย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อร่อยเนี่ยมันเป็นรสชาติเหมือน อ่ะ
เอาแบบปลายๆเลย เดี๋ยวมือเปื้อน
อ่ะ
นี่นะฮะ
ไส้กรอกกินก่อน
นี่คือมันสำปะหลังของจีน เป็นอาหารที่อร่อยที่สุด
มันสำปะหลังอะไร sweet potato
อ่ะ เป็นมันหวานของจีน sweet potato มันหวาน นี่คือไส้กรอก กวางเจากวางโจว จบ รีวิวเพียงเท่านี้
ต้องไปถ่ายรูปเอาหน้าเราเข้าไปในนั้นด้วย อร่อยปะ
มันอิ่มแล้วไง กินมาม่าไปอิ่มแล้ว มันก็เหมือนมันที่เกาหลี ให้มันไทยก็มี นี่อีกสิลูก อ๋อ แม่แนะนำปลาต้องลองสักอัน
ถ่ายรูปให้หน่อย โฟกัสถ่ายรูปให้หน่อย ไม่ถ่ายได้ไหมไหน เอานี้ไปถ่าย เอาถ่ายเป็นป๋าไป
เดี๋ยวกินเสร็จก่อนตี กินเสร็จแล้วค่อยไปให้ลูกนั่งเฝ้าโต๊ะ
ช่วงที่คนไม่เยอะไง
ไม่เยอะแล้ว ไม่มีใครมาแล้ว เขาขึ้นรถไปหมดแล้ว อ้าว ไอ้เหี้ยลืมอัด เมื่อกี้ทั้งแผงเลย ตอนที่มึงไปยืนนี่ไม่ได้อัดเลยเนี่ย
เอา
ป้า กูก็ยืนถ่ายซะดีเลย ไม่ได้อัด เหี้ย อุตส่าห์ได้ไปบาร์ตอนไม่ค่อยมีคน นี่ มีครีมมียาสระผม <coughs> มีไม้จิ้มฟัน ลูกอม ถุงยาง แมส ไหนวะ เขียนตรงไหนวะ เขียนตรงไหนแปดโมงวะ
เอาไปตลอด
ไหนมันเขียนตรงไหนแปดโมง
ไม่รู้
อ่ะ
อ๋อ
อันนี้ไปมะนาวเขาบอกไปไปมะนาว ไปวังมะนาว
อ๋อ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 โอเคโอเค thank you thank you
ไปวังมะนาวเฮียแม่งก็มั่วไปเรื่อย นู่น มึงเห็นรถไหม
อ้าวเหรอนู่นเหรอ
เออ มีเขียนชัดเจนนู่น
ไหนมันเขียนว่าอะไร
Hotel Coco Report Airport Limousine อะไรไม่รู้
อันนั้นมัน hotel เอ้ากูจะไปรู้ได้ไงล่ะกูก็นึกว่าใช่กูก็เอาปั๊บปั๊บปั๊บ
มีมึงคนเดียวมั้ง
ที่
ฮะ ที่เดินออกมานะเดี๋ยวถ้าใช่เขาต้องประกาศเองแหละ
เนี่ยเลยเหรอเออ
เขาเขียน airport ปะล่ะ มีป้ายป้ายรถเมล์บอก
เห็นไหม
อ้าว มึงไปดูดิ มีกู
กูก็ไปดูตลอดอะ Hotel Shuttle Bus
ไปหยุน
ใช่
airport
ใช่ไหม
อืม
แต่คันนู้นก็เหมือนทำไมคนเยอะจังอะเขาบอกว่าไปนู้น
คือคนเขาเยอะต้องไปทางนู้น
เออ
อันนี้คนน้อยๆอย่างเรานี่ขึ้นคันนี้
เหมือนทางนู้นคนเยอะอะนะ
อันนี้ของเราเพราะว่ากูหยิบออกมาไม่
ใช่
อ่ะมึงเอาไป
ของฉันเอง เขาให้ขึ้นคันนู้นเหรอ
อ่ะเปรียบเปรียบให้
เราควรจะขึ้นคันนู้นไหม
นู่นมึงดูคน คนแบบลักษณะท่าทางอย่างเราสิ ว่าขึ้นคันไหนมึงก็แยกออก
เนาะ
นี่ฮะ อันดับแรกเลย
เอาไปยืนถ่ายรูป
รถคันนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ บ่งบอกชัดเจน เพื่อให้นักท่องเที่ยวอย่างเราเรารู้ว่าเขาจะไป airport ซึ่งรถคันอื่นไม่มี เพราะฉะนั้นจากสามคันนี้
คันนู้นก็เขียน airport
ไม่ได้เขียน
คันนั้นไม่เขียนหรอ
ไม่เขียน เขียนเป็นภาษาจีน ถึงเขียนก็เขียนเป็นภาษาจีน อันนี้มีภาษาอังกฤษชัดเจน ซึ่ง จากการ วิเคราะห์แล้ว คนทั่วไปจะเข้าใจได้ทันทีเลยว่าคันนี้แหละ
แต่เขาโคตร hotel ก็ภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอฝั่งตรงข้าม
อะไรนะ
ฝั่งนั้นก็เป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอ
เหรอ บ้าไม่มี ไม่มีคำว่าไป airport ลูก
มึงไปถามพนักงาน
เฮ้ยมึงเห็นคนอย่างเราเราเนี่ย มึงเห็นเห็นเนี่ย
ขึ้นเลยถ้างั้นขึ้นเลย
ไอ้ห่า เขายังไม่เรียกขึ้นนี่
ถ้าเราไม่ อ๋อ ไอ้เหี้ย มาเร็ว
มัน
ห้าห้าแล้ว อืม แต่ไม่ควรจะขึ้นอยู่ มึงก็ถามพนักงานก็ได้ปะ ว่าอย่างนี้ไหม
อะไรแปดโมงไม่ออกมึงก็ค่อยไปถาม
อันนี้เขามากับทัวร์เดี๋ยวคณะเขาขึ้นนะ
นี่ก็เป็น <coughs> เที่ยวที่สอง ที่ต่อจาก กวางโจวไปเทียนจิน
เขียนมา
ไปย้ายกูมากับมึงไหมหรือไม่ต้อง
แล้วแต่มึงบอกอยากมองเห็นนี่
กูอยากมองเห็น
กูก็ไม่ขัดศรัทธากูไม่ว่าใคร คน มีสิทธิ์คิด ได้ทุกอย่าง
ลูกอยากนั่งติดหน้าต่างไหมลูก
นั่งไปเถอะยังไม่ต้องซีเรียสลูกนั่งตรงนั้นได้กลับบ้าน
แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
หาไว้
ไกลกว่าตอนเรามาอีก
ไกลกว่าหรอ
อันนี้มันเหนือเชียงใหม่นิดเดียว แต่นั้นมันบินวนนานบินเล่น
他之前是寄了过来，然后后面退回来的时候，高工跟我讲说是，呃，包含我们家里面的这个这个这个两两片一百二十七片。
นี่กำลัง บ๊ายบาย กวางโจว
อืม
บ๊ายบายไม่ได้ไม่เหมือน
对对对。然后还有还有，我记得好像是还有两个汗腺的，两个汗腺的，因为我们测不了，然后那个的话是没有是没有是是没有包没有算算算算在里面。对，还是寄给安飞洛是吧？可以可以啊，可以啊，可以啊。
อ่ะหันกล้องเหรอ
昨天是没寄，对，对对对，就是说汗腺的两片我是没有是没有寄的，对。
แบตจะหมดแล้ว
นี่นี่กูเห็นมีที่
ชาร์จไหม
好，
ชาร์จกูเลย
可以啊，可以啊，
ยกมาถ่ายเรื่อยๆบ๊ายบายกวางโจว
可以了，可以了，没问题。好好好，
เวอร์ยังไม่ได้มามันมานอนมันยังไม่ได้
哎，好好好好，嗯，拜拜。
See you again to next time. Hi.
ไอ้นนท์เก็บ
กระเป๋าเราต้องอยู่ในนี้แหละ กระเป๋าเราต้องอยู่ในเครื่องบินลำนี้
ถ้าไม่รู้อะ
ไม่งั้นมันจะไปรอที่สนามบินทำไม
เนาะมันจะไปรอที่สนามบินก็ไม่น่านะ
时或关机。滑行起飞过程中，禁止使用座椅电源为电子设备充电。飞机上禁止吸烟，包括电子烟。禁止使用有线和无线充电宝等锂电池移动电源。如遇发生需要紧急处理的情况，请不要触碰飞机舱门和应急出口。空中服务将在起飞后二十分钟开始，着陆前三十分钟停止。祝您旅途愉快，谢谢。Ladies and gentlemen, our flight attendants will perform a safety check. Please fasten your seatbelt, stow your tray table, adjust the seat back to the upright position, open the sunshade, switch off laptops and mobile phones, or turn mobile phones into the airplane mode.
手边膝盖，请您当心。
你好，您好，还有鱼香肉丝饭和家乡
当然了，三位鱼香肉丝米饭和家乡炒面鱼，请问想吃哪种？
炒面哦，炒面，炒饭，
鸡肉。呃
这个是
呃，是猪肉的。猪肉饭。鸡肉的，没有米饭，鸡鸡肉的是面鱼，
还有您猪的鱼香
我可以打开给您看一下，可以吗？
炒面鱼哈，然后给您，先生您呢？鱼香肉丝饭和炒面鱼，喜欢吃点什么呢？
呃，it's like
鱼香肉丝饭哈，
it's chicken.
然后给您小心烫哈。
Okay. Enjoy it.
อ่าฮะเอออันนี้นี่นี่ นี่
The same one. Uh, the pork
鱼香肉丝饭和家乡炒面鱼，喜欢吃点什么？鱼香肉丝
rice.
อ่ะแล้วลูกนะลูกกินอะไร
饭，好，给您小心烫哈。
อันนี้เหมือนกันไหมอันนี้มันเป็นเส้น
还有 chicken noodle and beef rice，
เออ
呃呃 pork rice。
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นบีฟ
还有鱼香肉丝饭和家乡炒面鱼，喜欢吃点什么？米饭哈。
เดี๋ยวปรุงให้ก่อนนะ
好，给您，女士您呢？米饭哈。好，给您，左边女士您呢？米饭哈。好，给您。
อันนี้เป็นข้าว
给您鱼香肉丝饭和家乡炒面鱼，喜欢吃点什么？米饭。这个米饭我先给你。
อันนี้เป็นเส้น
先生您呢？烧肉吗？米饭吗？
เขาไม่ได้จีบแบบนี้
要给您。
อ๋อแต่ไม่ให้พักเลยอ่ะดูไหม
เหมือนกันเหรอ
再往前。
ไม่ว่าลูกจะนอนอยู่ อะไรก็แล้วแต่ตื่นมากินได้เลย
Baby carrot
แครอท
แก
No.
ถั่วเค็ม ถั่ว สลัด
สัตว์
นี่นม
นมอ่านมโอเคนม
อันนี้เป็น